รายงานผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดปฏิบัติราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง นางวรรณภา ศรีกัมพี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ประธานกรรมการ สอง นายประชาคมภูแล่นคู่ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนามน กรรมการ สาม นางภารดี อารีสนั่น ผู้อำนวยการกศน.อำเภอดอนจาน กรรมการ สี่ นายสรรเพชร ศิริเกต ครูชำนาญการพิเศษ กรรมการ ห้า นางสาววราพร เถินมงคล ครูผู้ช่วย กรรมการและเลขานุการ กศน.ตำบลหนองกุง โดยมีบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ นางมาลินี ถิ่นช่วง ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นายคมเพชร ถิตพิพิธ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายคมเพชร ถิตพิพิธ ครูกศน.ตำบล จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามสิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ยี่สิบ คน รวม ห้าสิบห้า คน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน แปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สาม คน รวมจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด คน เข้าสอบร้อยละร้อย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ค่ายวิชาการ นักศึกษากศน.สอง โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณมหาพระมหากษัตริย์ไทย สาม โครงการสืบสานศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดล สี่ โครงการค่ายวิชาการเรียนรู้การทำโครงงาน สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการจัดการและส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ สูงค่า สูงวัย ใส่ใจสุขภาพ
เป้าหมายหกคน ทำได้เจ็ดคน
กิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการรณรงค์ส่งเสริมประชาธิปไตย
เป้าหมายสามคน ทำได้ห้าคน
กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้
เป้าหมายสามคน ทำได้ห้าคน
ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หนึ่ง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพร จำนวน สาม กลุ่ม กลุ่มละ หก คน
เป้าหมายรวมหกคน ทำได้สิบแปดคน
สอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการปลูกผักปลอดสารพิษ จำนวน สาม กลุ่ม กลุ่มละ หก คน เป้าหมายรวม สิบแปด คน ทำได้ สิบแปด คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ ห้าสิบ ชั่วโมง หนึ่ง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ ห้าสิบ ชั่วโมง หลักสูตรช่างทาสี จำนวน หนึ่ง กลุ่ม
เป้าหมาย เก้า คน ทำได้ สิบสอง คน
สอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ ห้าสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการเลี้ยงปลาดุก จำนวน สอง กลุ่ม กลุ่มละ สิบสอง คน
เป้าหมาย สิบสาม คน ทำได้ ยี่สิบสี่ คน
สาม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน จำนวน สี่ แห่ง บ้านโนนสง่า บ้านหนองกุง บ้านโคกสำราญ บ้านท่าลำดวน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกุง สี่ งานที่ได้รับมอบหมาย วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ณ กศน.อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ห้องประชุมบ้านหวาง วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ารับการประเมินสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ารับฟังการชี้แจงเรื่องการเรียนรู้การจัดกิจกรรมผู้สูงอายุ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ให้ความรู้ในการพับผ้าขนหนูเป็นของเล่น ณ กศน.อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมบริจาคโลหิตให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลเพื่อน้องครั้งที่หนึ่ง ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมกิจกรรมออกกำลังกาย หกสิบ นาที เพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคต ณ กศน.อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต กิจกรรมรองที่สี่ สสปชต เสริมสร้างหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ณ กศน.อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ วันที่ ห้า สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ผู้ว่าพาเติมบุญ ณ วัดประชานิยม อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ณ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมโครงการกิจกรรมโค้งสุดท้ายรณรงค์การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ณ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า